วันนี้เราพามาชมโต๊ะหมู่บูชาพระสไตล์โมเดิร์นนะครับ งานไม้สัก เป็นงานชุดออกแบบนะครับ กับชุดนี้เลยนะครับ ขนาดหน้ากว้าง ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงจนถึงตรงนี้อยู่ที่ 130 เซนติเมตรครับ ส่วนความลึกนะครับ ตั้งแต่ ข้างหน้านี้ครับ จนถึง ตัวหลังสุดของชุดโต๊ะนะครับ จะอยู่ที่ 90 เซนครับ ส่วนความสูงรวมนะครับ ตั้งแต่พื้น จนถึง top ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ 150 เซนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็น top บนสุดสามารถ ยกถอดออกได้นะครับ สูงรวม จะอยู่ที่ 170 เซนนะครับ ถ้านับตั้งแต่ตรงพื้นจนถึงตัว top บนสุดนี้ ขนาดของแท่นวางพระนะครับ หน้าลึกอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ หรือ 20 เซน เรามาดูรายละเอียดในส่วนของท่อนฐานนะครับ ตรงนี้จะเป็นบานประตูเก็บของนะครับ แบบเปิดปิด บานพับแบบถ้วยนะครับ อย่างดีเลย มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราติดให้ฟรีนะครับ ล็อก เอาไว้สำหรับเก็บของ ตรงนี้จะเป็น ถาดถวายวางของเซ่นไหว้นะครับ ชุดนี้จะมีอยู่ 3 ถาดนะครับ แบบนี้ วางของ เซ่นไหว้ได้เยอะๆเลยครับ เราเช็คตรงนี้ก่อน โอเคแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นห้อง โล่งๆแบบนี้สามารถเก็บของได้ครับ ล็อกได้นะครับ สามลิ้นชักนะครับ ตรงกลาง เก็บของได้เยอะๆเลยครับ ชุดนี้นะครับจะออกมารูปแบบดีไซน์เป็น โมเดิร์นนะครับ ลบมุมโค้งมนนะครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆครับ จะลบมุมโค้งมนตรงนี้นะครับ ให้มันมีมุมแหลมคมนะครับ ตามหลักของฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ให้มีมุมทิ่มแทงนะครับ งานไม้สักสวยๆเลยนะครับ ของทางร้านเรา สีนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสีสักธรรมชาตินะครับ เน้นโชว์ลายเนื้อไม้อย่างชัดเจนครับ จะเห็นได้ว่าลายไม้สวยมากนะครับ ครับถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะสั่งซื้อสั่งผลิตหรือว่าจะให้ทางร้านเราออกแบบ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่เพจทิพรัตน์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักทองนะครับ หรือว่าจะโทรเบอร์ 0989985406 นะครับ รับทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักตามแบบตามขนาดทุกชนิดครับ ครับ